เรื่องราวของฟุตบอลโลกครับโอเคครับบรรดาทีมตัวเต็งต่างๆครับก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นแต่มีแค่ทีมเดียวครับที่ไม่มีสิทธิ์ไปถึงแชมป์โลกอย่างแน่นอนนั่นคืออิตาลีครับทั้งที่มีฐานะในการเป็นแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดพวกเขากลับทำผิดพลาดด้วยการตกรอบคัดเลือกซึ่งหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย Roberto Mancini ก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะอำลาทีมนะแต่สุดท้ายครับมันเหมือนเป็นการยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าทุกสิ่งอย่างยังคงเหมือนเดิมมันโชได้ทำงานต่อไปในการเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติอิตาลีเพื่อจะฝ่าฟันครับและพาอิตาลีทีมนี้เนี่ยกลับมาเล่นในฟุตบอลโลกในอีกสี่ปีข้างหน้าให้ได้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Main Stand Thailand นะครับแวะเวียนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับเรื่องราวของฟุตบอลโลกครับโอเคครับบรรดาทีมตัวเต็งต่างๆครับก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นหลายคนก็อยากจะให้อาร์เจนตินาได้แชมป์เพราะว่าเมสซี่จะลงเล่นเป็นครั้งสุดท้ายหรือแฟนของคริสเตียโนโรนัลโดก็แอบจะคาดหวังอยู่ครับในทีมชาติโปรตุเกสนี่ยังไม่นับพวกบรรดาตัวเต็งอื่นๆนะครับบราซิลแชมป์เก่าฝรั่งเศสเยอรมนีหรือแม้กระทั่งทีมชาติอังกฤษก็ถูกพูดถึงแต่มีแค่ทีมเดียวครับที่ไม่มีสิทธิ์ไปถึงแชมป์โลกอย่างแน่นอนนั่นคืออิตาลีครับทั้งที่มีฐานะในการเป็นแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดพวกเขากลับทำผิดพลาดด้วยการตกรอบคัดเลือกซึ่งหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย Roberto Mancini ก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะอำลาทีมนะแต่สุดท้ายครับมันเหมือนเป็นการยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าทุกสิ่งอย่างยังคงเหมือนเดิมมันโชได้ทำงานต่อไปในการเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติอิตาลีเพื่อจะฝ่าฟันครับและพาอิตาลีทีมนี้เนี่ยกลับมาเล่นในฟุตบอลโลกในอีกสี่ปีข้างหน้าให้ได้มันเกิดอะไรขึ้นครับจากทีมที่สร้างความผิดหวังจากทีมที่ตกรอบคัดเลือกจากทีมที่โค้ชกำลังลาออกอยู่แล้วกลับกลายเปลี่ยนแนวคิดสร้างความมุ่งมั่นใหม่ให้กับตัวเอง ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับเราคงต้องเริ่มต้นด้วยความสำเร็จในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะครับอิตาลีผงาดคว้าแชมป์ภายใต้การนำทีมของมันชินีและมีนักเตะรุ่นหนุ่มหลายๆคนแจ้งเกิดขึ้นมาครับนิโคโลบาเรรามาริโอลูคาเตลลี่เฟเดริโกเคียซาซึ่งณเวลานั้นครับสิ่งที่ทุกคนมองภาพใหญ่ๆก็คืออิตาลีจะต้องเป็นทีมตัวเต็งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แน่ๆแต่ปรากฏว่าผลงานในรอบคัดเลือกนั้นกลับกลายเป็นคนละทีมเลยครับไม่หลงเหลือความเขี้ยวความเข้มข้นจากการเป็นแชมป์ยุโรปวิธีการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจก็หายไปไม่ได้วิ่งสู้ฟัดเหมือนเดิมสภาพจิตใจก็เริ่มย่ำแย่จากผลงานที่มันถดถอยลงนั่นแหละครับสุดท้ายก็นำไปสู่ของความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก่อตัวขึ้นมาจนส่งผลมหาศาลบางครั้งมันอาจจะต้องพูดถึงเรื่องของสถานะของการเป็นแชมเปี้ยนส์ครับเมื่อใครสักคนหรือทีมสักทีมนึงครับไปถึงจุดสูงสุดมันอาจจะมีช่วงเวลาที่ เราลดระดับความเข้มข้นลงหรือปล่อยปละละเลยในเรื่องของสมาธิไม่มีความจริงจังแบบเดิมแล้วก็สวนทางกับเรื่องของผลงานครับพอมันทำไม่ได้ก็เริ่มมีความกดดันมากขึ้นและนั่นทำให้พวกเขานั้นเสียสมดุลครับที่เคยควบคุมได้ทั้งสองฝั่งมันชินี่บอกว่าเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกครับกรกฎาคมปีที่แล้วคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาครับส่วนตรงนี้หลังจากการตกรอบนะก็คือสิ่งที่มันน่าผิดหวังที่สุดมันยากมากที่ให้ความเห็นกับกับสถานการณ์ตรงนี้ครับทีมชุดนี้เป็นทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นชั้นยอดมากมายแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องขอโทษจริงๆครับพวกเราไม่สมควรจะต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ขนาด Roberto Mancini ที่ถูกยกย่องในบุคลิกมาสุขุมนุ่มลึกนะครับยังอ่อนปวกเปียกเลยครับและเขาก็ยอมรับภายหลังนะครับว่าความคิดณเวลานั้นเนี่ยอยากลาออกทันทีเลยครับหลังจากที่พาทีมนั้นพลาดตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกด้วยการแพ้ต่อ North Macedonia แต่หนึ่งเดือนถัดมาครับมันโชกลับมาประกาศครับว่าเขาจะสร้างทีมอิตาลีทีมนี้ต่อไปและเพื่อเป้าหมายในการไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับเรียกได้ว่าเกือบจะถอดใจอยู่แล้วครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือการประชุมกับทางบอร์ดบริหารของสมาพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะครับเขาพบว่าตัวเองเนี่ยยังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่และสุดท้ายก็มีการลงความเห็นตรงกันว่าเราจะสู้กันใหม่ครับจะช่วยกันพัฒนาจุดอ่อนในช่วงเวลาหลังจากนี้เพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือการเป็นแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบหก มันโชบอกว่าเราจะต้องคิดอย่างรอบคอบว่าเราต้องพัฒนาตรงจุดไหนอีกบ้างเพื่ออนาคตผมอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มครับผมยังต้องการคว้าแชมป์ยูโรและแชมป์โลกผมยังมีเวลามากพอที่จะใฝ่ฝันถึงการคว้าแชมป์โลกผมชอบงานของผมผมรู้ว่าผมยังสนุกกับงานที่ได้ทำพร้อมกับกลุ่มนักเตะที่ผมอยากจะสร้างขึ้นมาใหม่สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อก็คือทีมของเขาต้องการความหมุนเวียนครับและให้โอกาสนักเตะสายเลือดใหม่มากกว่านี้เพราะการเติมความสดความหนุ่มลงไปในทีมนะครับมันจะเพิ่มความดุดันเพิ่มความฮึกเหิมเพิ่มความกระหายความสำเร็จทีมนี้จะพัฒนาอย่างไรมันจะบอกว่าเราจะรวมเด็กๆที่อายุน้อยๆครับด้วยความหวังว่าพวกเขาจะมีประสบการณ์ที่สำคัญกับระดับสโมสรนั่นคือเรื่องพื้นฐานเลยครับเราจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเราสามารถดูศักยภาพของผู้เล่นอายุน้อยได้ทีมปัจจุบันสามารถชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกได้เขาเชื่อแบบนั้นครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องจัดการต้องดูแลต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมแน่นอนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและเราต้องดูไปถึงในฟุตบอลยูโรอีกสองปีข้างหน้าด้วยและเตรียมทีมให้ผ่านไปถึงรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนั่นคือภารกิจหลักครับส่วนหน้าที่ของทางสมาพันธ์ฟุตบอลอิตาลีครับโดยประธานก็คือกราเบเล่กราวินามันโชก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกันโดยตรงนะแชร์ความคิดโอกาสหรือวิธีการครับซึ่งทางกราวิน่าก็ตอบรับครับพร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนกฎบางข้อเพื่อเอื้อต่อการสร้างทีมใหม่ของทีมชาติอิตาลีโดยมีการเปิดเผยว่าในศึกกัลโช่เซเรียอานะครับก็จะเน้นย้ำครับในเรื่องของการเล่นตัดสินเพลย์ออฟในกรณีที่ทีมมีแต้มเท่ากันเหตุผลก็คือจะทำให้นักเตะนั้นตื่นตัวและอยู่กับเกมที่มันมีการเดิมพันสูงตลอดเวลาครับเพื่อให้พวกเขานั้นสะสมประสบการณ์ได้มากขึ้นนอกจากนี้ครับยังเตรียมที่จะให้ทุกสโมสรในอิตาลีครับมีการจัดสรรแบ่งเวลาลงสนามให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งหรือนักเตะอายุน้อยๆที่มีสัญชาติอิตาลีมากขึ้นด้วยครับเพราะพวกเขาเชื่อว่า ยิ่งมีประสบการณ์ในช่วงอายุน้อยมากเท่าไหร่เด็กเหล่านี้ก็จะยิ่งมีความมั่นใจมีความเข้าใจและมีทัศนคติในสนามที่ดีกว่าเดิมครับฝ่ายบริหารก็วางนโยบายไปฝ่ายปฏิบัติอย่างมันโชก็เตรียมตัวลงพื้นที่ครับทำงานเรียกสติตัวเองกลับมาเพื่อแก้ไขความผิดพลาดและนั่นคือจุดเริ่มต้นครับและเหตุผลที่ทำให้มันโชนั้นเลือกที่จะคุมทีมชาติอิตาลีต่อไปซึ่งไอแนวคิดสี่ปีสร้างและส่งต่อครับมันก็คือการต้องสร้างทีมใหม่ในหลายๆจุดอันดับแรกเราอาจจะต้องนึกถึงคู่เซนฮาฟก็ได้ครับจากชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ จอร์โจ เคียรินี เลโอนาร์โด โบนุชชีตอนนี้เคียรินีอำลาทีมชาติไปแล้วครับไปเล่นอยู่ในสหรัฐอเมริกาส่วนโบนุชชีก็สามสิบห้าแล้วพวกเขาต้องพยายามสร้างแนวรับชุดใหม่ครับที่เป็นหัวใจของทีมชาติอิตาลีเนี่ยขึ้นมาทดแทนให้ได้ในส่วนอื่นๆก็เช่นกันครับอ่ะอย่างในแนวรุกครับ Lorenzo Insigne นะฮะซึ่งเป็นฮีโร่ในชุดแชมป์ยูโรเนี่ยก็เลยจุดพีคมาแล้วครับย้ายไปเล่นในสหรัฐอเมริกา Andrea Belotti ก็ฟอร์มตกอย่างน่าใจหาย Ciro Imobile ครับกองหน้าตัวหลักอีกคนก็อายุแตะในระดับสามสิบสามแล้วดังนั้นทีมชุดใหม่จึงเป็นทีมคนหนุ่มอย่างเต็มรูปแบบครับมันโชใช้งานนักเตะที่อายุมากกว่าสามสิบปีเนี่ยมีแค่สี่คนเท่านั้นครับนั่นคือโบนุชชีครับสามสิบห้าปีฟรานเชสโกอาชาบีครับสามสิบสี่ปี Jorginho ครับกองกลางวัยสามสิบปีจากเชลซีรวมถึงมาโนโลกับเบียนี่ครับกองหน้าวัยสามสิบปีมีแค่สี่คนเท่านั้นครับนอกจากนี้ครับยังมีนักเตะที่อายุต่ำกว่ายี่สิบหกปีนะครับอยู่รวมกันถึงสิบหกคนครับนี่คือกลุ่มก้อนในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ซึ่งนักเตะที่อายุน้อยสุดก็คือวินฟริสนอนโตครับดาวรุ่งวัยแค่สิบแปดปีที่ตอนนี้เล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดคือแนวทางในการสร้างทีมที่เห็นภาพชัดมากขึ้นครับว่าอิตาลีกำลังจะไปในทิศทางไหนในแง่ของวิธีการนั้นอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับอัสซูรี่ของมันโชยังคงเชื่อมั่นในฟุตบอลของพวกเขาครับที่พาไปถึงแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ก็คือเป็นฟุตบอลยุคใหม่ครับรับทั้งทีมรุกทั้งทีมและใช้โอกาสในการเข้าทำแบบน้อยจังหวะที่สุดใช้ direct ฉาบฉวยให้ดีแม่นยำและใช้โอกาสไม่เปลืองนอกจากนั้นเครื่องหมายการค้าที่สำคัญก็คือยังต้องมีอยู่นั่นคือวินัยในเกมรับครับต้องแบบเหนียวแน่นสุดขีดจริงๆสิ่งเหล่านี้แหละครับจะถูกเติมไปด้วยคนหนุ่มๆรุ่นใหม่ๆโอเคครับช่วงแรกมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเสถียรสม่ำเสมอนะฮะแต่หลังจากตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับเราก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในศึก ยูเอฟ่า เนชั่นลีก เอ ครับอิตาลีคว้าแชมป์กลุ่มสามเข้าสู่รอบชิงแชมป์โดยการแพ้แค่เกมเดียวครับและมันโชก็บอกว่านี่คือทีมใหม่แล้วครับที่ลืมความผิดหวังไปหมดแล้วพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไปมันชินี่ยืนยันครับว่าหลังจากนี้คือการทุ่มเททุกสิ่งอย่างครับเพื่อทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งสัญญาของเขาก็จะหมดลงหลังจากจบฟุตบอลโลกครั้งนั้นแหละครับและเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนั้นก็จะอำลาทีมครับเพื่อจะกลับไปทำงานระดับสโมสรแต่มีการเปิดเผยแย้มมาเล็กน้อยครับว่าแล้วใครล่ะที่จะเหมาะสมเข้ามามันโชเอ่ยถึงชื่อของคาร์โล อันเชลอตติครับตรงนี้มันน่าสนใจครับมันเหมือนสอดคล้องกันแบบ สร้างเพื่อส่งต่อครับอันเชลติเนี่ยยังมีสัญญากับเรอัลมาดริดถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับและเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะยุติบทบาทในการคุมทีมระดับสโมสรกับมาดริดเนี่ยแหละครับซึ่งมันอาจจะถึงช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันก็ได้ครับดังนั้นถ้ามองจากวิธีการแล้วก็แนวทางอย่างที่มันโชกับอันเช่บอกไว้ครับอิตาลีจะสร้างทีมยุคใหม่ครับเพื่อฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ด้วยกลุ่มนักเตะหนุ่มและถูกเติมประสบการณ์ในเกมระดับชาติไปเรื่อยและนี่คืองานซ่อมแซมและงานสร้างของ Roberto Mancini ครับและเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อมันโชลาทีมไปครับมันอาจจะเป็นไปได้ครับที่เราจะได้เห็นอันเชลตินั้นเข้ามาคุมทีมชาติอิตาลีด้วยการเป็นโค้ชรุ่นใหญ่ที่รู้วิธีการพาทีมไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงครับในสภาวะที่กลุ่มนักเตะนั้นพร้อมแล้วถ้าเรามองว่าการตกรอบฟุตบอลโลกมันคือความล้มเหลวใช่ครับเป็นความล้มเหลวก้อนใหญ่ๆเลยครับแต่ถ้ามองจากแนวทางวิธีการซ่อมแซมสร้างเสริมส่งต่อของอิตาลีในชุดปัจจุบันก็น่าสนใจครับว่าอีกสี่ปีข้างหน้าพวกเขาอาจจะกลับมาในรูปโฉมใหม่และพร้อมมากกว่าเดิมในการไล่ล่าตำแหน่งแชมป์โลกครับสาวกอัสซูรี่รอติดตามไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับอ่ะแฟนๆทีมชาติอิตาลีครับคิดยังไงบ้างกับเรื่องราวตรงนี้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข เจ็ดแสน ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ